สาวก Isuzu นะครับห้ามพลาดเจ้าคันนี้เลยนะครับ เข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับตัวนี้เป็น 4 ประตูเกียร์ธรรมดาตัว Z นะครับตัวนี้เป็นตัว Z แล้วนะครับ ดูล้อแบบนี้นะครับล้อเดิมๆตัว Z รถปี 2022 เลขไมล์40,000 โล พอปี 22 Z ก็จะเป็นล้อลายนี้นะครับ มาดูความสดของคันนี้กว่าจะได้ตัวมาก็ต้องบอกว่าแย่งชิงกันมากนะครับ เป็นตัวสีเทาแลมโบนะครับ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังคูแม็กแบบนี้แล้วนะครับ เลขไมล์40,000 โล ภายในไม่ต้องพูดถึงนะครับ ก็ยังน้องๆป้ายแดงนะพวงมาลัยเบาะหนังพวงมาลัยหนังนะครับ เบาะหนังอยู่แล้ว เกียร์หัวเกียร์ก็จะต้องเป็นมีชุดแบบนี้นะครับที่เป็นเกรด Z นะครับ Z ก็จะเป็นแบบนี้พวงมาลัยก็จะเป็นหนังแบบนี้เลยนะครับคันนี้เดิมแน่นอนนะครับ สีเดิมทั้งคันนี่นะครับผมชอบอย่างนะเจ้าของเดิมเขาใส่แม็กไลเนอร์แบบนี้ รุ่นใหม่ๆ ผมอยากเนี่ยใส่แบบนี้คือจะเป็นแม็กไลเนอร์ด้านใน แล้วก็ไม่ต้องมา เขาเรียกอะไรไม่ต้องมีขอบแบบนี้นะครับ เวลาพอมีขอบมาปุ๊บอะขอบแม็กไลเนอร์จะลงมาถึงตรงนี้ แล้วเวลา นานๆไปมันก็จะถูสีรถตรงนี้ก็จะเป็นรอยนะครับ แต่ว่าคันนี้นะครับไม่มีขอบแบบนี้ ก็เลยเลี่ยมใสสะอาดแบบนี้เดี๋ยวดูเปิดให้ดูนะครับความเดิมนี่นะครับตะเข็บเดิมแน่นอนนะครับรถไม่เคยบรรทุกเลยแม็กไลเนอร์ใหม่ๆเอี่ยมๆแล้วก็เม็ดอาร์คซ้ายขวาต้องอยู่ครบทั้งหมดนะครับรถเฮียหมูไม่ต้องกลัวนะครับ เราคัดสภาพรถเกรด A บวกบวกอยู่แล้วนะครับนี่นะฮะ40,000 โลแท้เอาเข้าศูนย์บริการให้เรียบร้อย warranty ศูนย์ยังอยู่แบบครบๆนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะครับ เกียร์ธรรมดาเดินหน้า 6 เกียร์ 1 เกียร์ถอยหลังนะครับ ตัว Z ปี 22 เลขไมล์40,000 โลนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 685,000 บาทเท่านั้นนะครับ คุณได้รถแบบนี้สภาพแบบนี้นะครับ ใครที่กำลังลังเลอยู่นะครับ เข้ามาดูรถตัวจริง ทดลองขับ หรืออยู่ต่างจังหวัดจะวิดีโอคอลดูจุดไหนเฮียหมูให้ดูได้ทั้งคันนะครับ ใครสนใจหรือจะมาทดลองขับรถคันจริงนะครับ รถของเราอยู่ที่อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 081 372 5566 นะครับ ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ใครสนใจมาดูรถตัวจริงได้เลยนะครับ